สวัสดีครับพบกับ My Sangka ช่วงกระแสบันเทิงอัปเดตข่าวใหม่และความเคลื่อนไหวของศิลปินที่ท่านรักและชื่นชอบอีกแล้วครับทุกท่านสำหรับคลิปนี้ผมขอส่งต่อโพสต์และภาพความน่ารักของสาวน้อยคนเก่งจากชานุมานน้องแอ้มชลธิชาต้องบอกเลยนะครับว่าโลนี้ผมชอบมากๆและผมเชื่อว่าอีกหลายๆท่านก็คงชอบโลนี้เช่นเดียวกันนะครับผมอยากให้น้องแอมรักษาโลนี้เอาไว้ให้นานเท่านานเลยนะครับเพราะหาดูยากแล้วสวยมากๆเป็นภาพจากการโพสต์ของน้องแอมนะครับเป็นภาพการล้างรถพร้อมแคปชั่นว่าเด็กล้างรถแล้วก็หัวเราะมายาวเลยนะครับนี่แหละครับ location นี้แบบนี้หาดูยากมากแล้วนะครับผมอยากมี location แบบนี้มากๆเลยนะครับอยากไปอยู่แบบนี้จังเลยนะครับโพสต์ต่อมาเป็นการโพสต์ภาพในวันพักผ่อนของเธอนะครับเธอไปเที่ยวที่เขมราฐเธอโพสต์ไว้แบบนี้นะครับวันหยุดพักผ่อนยาวเลยนะครับเพราะมีภาพถึงเขมราฐธานีดินแดนแห่งความเกษมสุขมาให้ชมด้วยนะครับก็ขอให้น้องแอมมีความสุขมากๆกับการพักผ่อนในครั้งนี้นะครับอีกหนึ่งโพสต์นะครับเป็นโลที่สวยอีกโลหนึ่งเลยนะครับน้องมีภาพพร้อมโพสต์แบบนี้นะครับเราก็เท่ซะด้วยทีนี้ก็ลำบากวาวุ่นเลยก็ควรจะเป็นอย่างนั้นนะครับเพราะสวยเกินจากลาคลิปนี้ไปด้วยน้องแอมโชว์ให้เห็นแล้วนะครับว่าเธอขับรถได้แล้วเก่งแล้วนะครับไม่ต้องกังวลกันอีกต่อไปแล้วนะครับก่อนไปรับชมขอขอบคุณภาพและข้อมูลจากน้องแอ้มชลธิชาและขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับที่เข้ามารับชมคลิปนี้กดไลค์กดติดตามนะครับขอบพระคุณอย่างสูงเลยนะครับเชิญชมได้เลยครับ